มาถามฝั่งนี้เด้อมาเมืองนี้เด้อ มาเมืองพี่มาเมืองพี่ ไปเมืองคนจังบ่มีรถ
<laughs> หมดยิ้ม
ขอไปหาสิ
โอ้ยมันจะขอใบใหญ่แท้
มันบ่มี
จะสิไปใส่เนี่ย
นี่นะนางกูสิหานี้ไปบุญบันม่วงนางบุญดีๆได้ป่าใครจะเว้าอยู่เนาะอันนั้นได้ป่าใครใครจะบ่มีดำเดือ
อยู่ใส่บ้านม่วง
มันม่วงมันน่าแก้วนี่ตี
คอยคอยเห็นกันเจ้าเต้นคอยเบิ่งตีคอยเห็นมันก็เบิ่งในคลิปเจ้าตลอดเขาเป็นแฟนคลับเด้อ
อืม
ป้าบุญมันน่าขวงก็สิหานี้ไปบุญมันน่าขวงเด้อป่าเด้อไปเบิ่งไปไปไปเบิ่งม่วดำเดือ
เจ้าเต้นที่คอยสิให้เงินเจ้า
จะห้องเพลงคือจะเคยห้อง
ป่าลายบ่เด็กหน่อยเนาะป่ามันกลายเด็กหน่อยเนาะมันก็ลายเนาะเด็กหน่อยมันก็ลายเด้อเฮ้ย
ขอเห็นเงินจะไล่หลายเขาหายจ้ะ
ไปเช้าแล้วบ่
เออก็เอาได้ลูกไม่ทราบไปแห้งเอาแล้ว
เช้าเดี๋ยวจะเฮ็ดตะคักดิร้องล่ำจะได้เขาล่ำ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องถ่วมบักถ่วมกะยาแม่มัน
ครับเราเนาะ เอาให้เล่าให้เล่าเราสิพาไปเนาะพาไปบุญเนาะ
อ่าอันได้ป่าคอเติมก็ดีในป่าไว้เศร้าป่า
น้ำกันนั่นแหละ
แล้วบ่มีเงินแม่ขอแล้วบ่มีเงิน
จะห้างให้จะมี
เงินจะร้ายเนาะขอขอคืนหน่อยติ
บ่ขอบ่ได้เด้ อีเด้ออีนางเด้อให้เจ้ารับ
จะเอาไปเห็นอย่างไรถุงแท้
บ่นางกูจะไปไปกินกูอยาก
บ่ กินกับไผ่
กินให้เบิ่งหน่อยติ
กินกับไผ่แหละ
มานั่งเอาไปเอาไปกินในถุงเฮ้ย
เอากินก่อนติล่ะว่ากินแบบใด
บ่นะกูก็บ่ทันอยากนะกูจะไปกินมาได้
บ่ แรงบ่ ไปที่ไปเมืองหมองนอนเจ้า
จะสิไปใส่
นี่นะก็สิหาหนีไปเบิ่งบ่ดำเดือ
บ่ทำเรื่องวันได้อีก
ม่วง
มันม่วง
ม่วงมันน่าแก้ว
คือบ่ใส่เสื้อ
บ่ลูกเอามาดูค่อยเงินไป
โอ้ไว้เศร้าอีกแล้ว
บอกก็ตีฟังตีไปพักผ่อนก็ตีบอกค่อยๆจะซ่าจะเมื่อยจะห่อน จะน้อยจึงเชียวไห้
บ่
เออจะบอกว่า
กินน้ำแดงก่อนติกินน้ำแดงดิ
บ่ค่อยย่างก็ไปย่างมาแต่ข้ามแป้งพุ่นนะ
จะบ่ฮ้อนบ่
โอ้วิ่งกันไปเศร้าซ้ำเร่งหายไหววะนี่
บ่นะข่อยได้เงินไปเศร้านั่นเจ้า
จะไปจะไปเศร้าอ่ะ จะนั่งเร่งไปเศร้าเนาะ
อืม
จะฝ่าไปเอาบ่เอาเงินเนี่ยเอาก็ตีเงิน
เอามาเอามา
มันก็ตี รับมาฟังก่อนสั่นก้อนได้ก้อนที่จะรับแบบรับได้ก็มีโยกมีเต็นรับนะ
บุญบ้านร้ายได้เดือนนี้บุญบ้านร้ายเลย
ผมมีไปยังน้อไปคิดบ่ได้จ้ะได้ไปยัง
อันได้ลูกเอาไว้เอาไว้อันได้ลูกเอาไว้เอาไว้หาซิ
เมื่อกี้ว่า เมื่อกี้ว่ายังไงไม่ทราบวะนี่
เล่าก่อนติเล่าก่อนติขอยอยากฟังเล่าจ้ะ
เอาไว้เอาไว้หาซินะลูก
มันบ่มีไปทราบเลยจ้ะ จะฝากไว้ที่รับมาฟังเต้นฟังก่อน
บ่เอามา
มันต้องมันต้องเอาเฮ็ดมันต้องเฮ็ดเดียว
บ่บ่ เอามาลูกเอามาเอามา
จะฝากไว้ที่จะให้อยู่เต้นฟังก่อนของเพลงรับฟัง
บ่ บ่บ่บ่เอามาเอามา บ่นะก็สิหานี้ไปพุ่นบันม่วง
เต้นฟังได้วันนี้ อ่าไปแล้วเราเรียกไปทราบ
เพลงไปซะ
เอาอันที่น้ำแดงว่าน้ำแดงนี่
อันนั้นบ่ลูกพุ่นบันม่วงบ่ก็สิไป
มันม่วงนี่ใช่ม่วงฮะ
โอ้
มันเกี่ยวอีก
ใส่แฟนเจ้าแฟนเจ้าอยู่ใส่
เอ้าใครหัน โอ้มีสาลี
โอ้ไปใช้ผู้สาว
เนี่ยข่อยอยากมาดูข่อยขอข่อยขอเงินใบเศร้าน้ำเจ้าดี
ฮะ ขอยัง
ขอขอเงินใบเศร้าเนี่ย
มีแต่ใบสิบเอาบ่
มันก็เอานะใบสิบใบสิบสองใบ
คนดัง
ขอเปลี่ยนกับสาลีจะเด้อ
ขอถ่ายคลิป ขอขอถ่ายคลิปจะได้บ่
เออกะละอีกเด้อเฮ้ย
คนดังตัวนี้ ยังไม่ใช่
อืม
<laughs> มีหมดแดง
ไอ้เนี่ยนี่ข่อยจะไปเที่ยวไปที่ย่างเมื่อทางแบงเขาว่าน้าแก้วนี่นะ
อ่ะ คือย่างกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาแล้วกูสิตายแล้วกูหา
บ่ เอาใช้ใส่สติลได้ซะ
อีติวอีติวมันอยู่เสะผมเนาะนางเนาะ
อ๋อ
อันนั้นบ่นางมาแค่หยอกข้ากะหยอกมันอยู่ว่าอีติวหั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยหยอก
โอ้ยกระยอกอยู่ดอก
แค่หยอกข้ากะหยอกคือกัน
จะเป็นแฟนกับมันบ่
นางหลายบ่เล็กน้อยหยอกมันน่ะ
หลายอยู่
หลาย
แน่เด็กน้อยเลิกแต่โรงเรียนเขาก็มาหยอกมันอยู่ เอ้า
อืม
มาพอคนดังเนาะ
นาสัน
ทุกคนเนาะ
บักแค่หยอกข้ากะหยอกมันอยู่บ่
อืมเขาเฮ็ดช่องยูทูบได้นี่
อีหยังสาลีดิบเจ้า
เอาลงช่อง
มัน
ก็สิกิน
ยูทูบได้นี่
บักแค่หยอกข้ากะหยอกมันอยู่แคมทางบ่น่ะ
แม่น
ทางขนูนหั่นนะ
เอาคือมากินดิบกินดิบบ่นี่
น้อยใบจี้กิน
โอ้ กินอยู่ว่าไข่มดแดง
ใส่ไข่มดแดง
น้ำคอยนี่แหละ
ไปกินนะเฮ้ย
กินบ่
ก้อยก้อยดอกบ่
โอ้ยยังยังเป็น
ยังยังหากหากก็เอามา
ไข่ยังใหม่ๆอยู่
ก็เอาหั่นนะ
จะเอาไปเฮ็ดกินเด้อ
อืม คนนั้นกูจะไปใบก้อยกินนะนางกูอยากไข่มดแดงมารูปมามาไป
เอามานั่งมานั่งนั่งอยู่รุมตีนสิ
กูต้องไปขอเงินใบเศร้าน้ำเจ้าเนี่ย
ผมขอถ่ายคลิปอยู่ก่อนดิ
อืม
เพลงจากก็มีได้ในโทรศัพท์ก่อน
ว่าจะจะให้เขาอยู่บ่เงินใบเศร้าหั่น
ไอ้โอ้ย
บ่
นี่ไข่มดแดงอยู่นี่นี่ เอาไข่นี่
ก็เอาหั่นนะขนาดมารูปมาพอเบิดถุง
เอาข่อยได้ใส่สิกินเลย ไข่กองหลังดิ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ก็เอานะเสื้อใบก้อยกิน
นี่ อะไรพี่ ไข่ทั้งอะไร
บ่ไปบ่หาแม่เจ้า
บ่นะ
โอ้เบิ่งสิเอาข้าวเมาให้เด้อไปย่างเขาแคมทางก่อน
เออ นางนะนั่นนั่งนั่งกูขี่นะกูสิไปร่องบันดุยนะให้กูขี่นะมึงในรถหัน
ขี่จังได้บ่มีกระบะ
หันนะขี่เบื้องนั่นฮะ
ขี่เบื้องในโควิด
บ่
อ้อ
ดูนั่นนั่งดูใส่นั่งขมเมา
ใบยังตีนี่
ตัวนั้นตัวนั้นเงินใบสองพัน
โอ้เพิ่นเอาไปสองพันพี่น้อง เนาะวัด
ตัวนี้
ตัวนี้ดิ
นั่นนั่นตัวนี้ตัวนี้เงินใบเศร้า
เงินไปเศร้าเนาะ
เออข่อยอะไรเงินใบเศร้านี่ลูกข่อย
วะแต่ไปซื้อข้าวเหมาบ่
เออพอได้ไปซื้อข้าวเมาแท้มันโซโล่นี่
โอ้ ล่ำเคยฟังอีตี้
ฟ้าเอ้ยฟ้าของถ่วมบอกถ่วมก็ยาแม่มัน
เป็นน้ำเนาะ
อืม
เออ
อันนั้นบ่รู้มามันนั่งมันก็นั่งอยู่ห้องเฮียนบ่รู้กี่ตีนไปนั่งอยู่ไส
เขาว่านั่งแต่แคมทางเขาว่า
โอ้แคมทางทางบ่อันนั้นบ่รู้พวกพวกก็จักอะไรมันหนีบ่มีไผไล่มันตี
แม่น บ่บ่มีไผไล่เพิ่นดอกบ่มี